สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกันกับเนาะแนวทางนะคะ หลังไลฟ์สดจบนะคะ หลังไลฟ์สดจบนะคะ มาดูชุดอาจารย์ปัญญาเพิ่มเติมให้นะคะ เพิ่มเติมให้นะคะ ทุกคนนะคะ ชุดล่างนะคะ อาจารย์ให้ 90 เนาะ 95 96 97 นะคะ 05 06 07 นะคะ อาจารย์เน้นนะคะ 0506 นะคะ 0506 ค่ะทุกคนนะคะ ชุดบนอาจารย์เน้นนะคะ 105 105 205 นะคะ 106 206 นะคะ ทุกคนนะคะ อาจารย์เน้นให้นะคะ ทุกคนนี่เนาะ 51 นะคะ ชุดล่างนะคะ 5115 แล้วก็ 55 นะคะ ทีเด็ดนะคะ ทุกคน ทีเด็ด 50 506 และก็ 569 นะคะ อย่าลืมติดเลขรัฐบาลไทยหน่อยเด้อ เลขรัฐบาลไทยค่ะ เดี๋ยวชุดอันนี้ของหลานนะคะ เลขรัฐบาลไทยนะคะ แคปเอาเลยค่ะทุกคนนะคะ งวดก่อนนี่นางใช้ชุดเดียวกันใช่ไหมคะ นางใช้ให้ชุดเดิมนะคะ ให้ชุดเดิมตัวเดิมนะคะ แอดก็เลยลองเอามาให้ FC ดูอีกรอบนะคะ งวดเก่าเนาะ งวดเก่า อันนี้ของงวดเก่านะคะ งวดเก่ามันออก 9152 มันเข้าไปนะคะ ลองดูงวดนี้นะคะ จะมีตัวเข้าไหมนะคะ ทุกคน จะมีตัวเข้าตัวมาไหมนะคะ ต้องรอลุ้นนะคะ อันนี้เนาะ อันนี้ก็นี่ค่ะ ใช้ของวันที่ 17 ด้วยนะคะ สูตรของหลานนะคะ แอดจับลองเบิ่งซื่อๆ เนาะ อันนี้ทีเด็ดอาจารย์นะคะ อย่าลืมเลขไทยเด้อ เขียนไว้ก่อน เผื่อมันมาค่ะ เผื่อมันมา เผื่อมักค่ะ อย่าลืมเลขไทยเด้อค่ะ ไทยมันออกหยังก็ 696 เนาะ เอาติดไว้ค่ะ เผื่อแบบมาเห็นแล้วสิ เอ๊ะ นะคะ ทุกคน <laughs> เผื่อมาดูแล้วจะแบบ เอ๊ะ อีหลีบ่แอด ว่าซั่น แอดก็ไม่รู้ว่ามันจะมาไหมนะคะ อันนี้ใช้ของวันที่ 17 ด้วยนะคะ ลายมือขี้เหร่หน่อยนะคะ <laughs> ลายมือขี้เหร่แน่เด้อแม่เด้อ นี่เด้อจ้ะ อันนี้ก็ลองจับดูนะคะ เพราะว่านางให้ตัวเดิมนะคะ นางให้ตัวเดิมชุดเน้นหลัก 10 หลักร้อยนะคะ หลักหน่วยล่างนะคะ งวดก่อนนี่มาตัวกลับนะคะ เข้าคู่งวดเลยจ้ะ ชุดตัวเน้นของนางนะคะ ตัวเน้นสี่ตัวนะคะ แต่นะคะ บางทีก็ไปบนไปล่าง เอ้า เฮาก็จับเบิ่งซื่อๆ นี่แหล้วเนาะจ้ะ เผื่อมีคู่ที่เฮามักนะคะ คู่ที่เฮามัก โอ้ย แม่นสิคือบ่เนาะ 8 แอดนะคะ ทุกคนนะคะ ลุ้นไปด้วยกันนะคะ ไม่มีใครรู้มันจะมาตัวไหนเนาะทุกคนเนาะ โอ้ มีแต่ผู้คาดหวังหมด แอดก็หวังคือกันค่ะ หวังคือกันเนาะ เพราะว่างวดก่อนนี่ก็ตายนะคะ โอ้ย ตายก็บอกว่าตาย ได้ก็บอกว่าได้นี่แหละค่ะ แต่ก็ โอ้ย คาดหวังอยู่นี่นะคะ นี่นะคะ นางให้ชุดเดิมนะคะ สังเกตตัวเน้นของนางนะคะ ทุกคน นี่ตัวเน้นของนางเนาะ 1386 นะคะ แอดก็เอาประกบกับ 9742 นะคะ เอาเฉพาะตัวเน้นนะคะ อันนี้ก็ 1386 นางให้ตัวเดิมค่ะ ตัวเจาะก็ตัวเดิมนะคะ สูตรหลานนะคะ 47 โอ้ย เขาเจ้าว่า 47 ดังคักจ้ะ 47 ดังคักจ้ะมื้อนี้นะคะ ทุกคน 5 กะดังเพิ่นว่าเด้ 5 ดังค่ะ 5 ดังนะคะ อ้าว รวยกันอยู่บ่ ฮานงฮานอยนะคะ ทุกคนดีใจนำเด้อ ผู้ใดหมานก็ได้เนาะค่ะเนาะ ขอให้รวยอีกนะคะ ขอให้ปังอีกนะคะ ขอให้โชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่นำเสนอนะคะ เอาแคปเอาเลยจ้ะ แคปเอาเลยนะคะ โอ้ย มื้อคืนนี่ก็ตายดาวอีกแล้วข้อย <laughs> คุณหลอกดาวนะคะ ตายดาวอีกแล้ว แอดตายแต่ดาวเด้อค่ะ 224 นะคะ 224 07 หรือเปล่านะคะ ที่มันออกเมื่อวานนี้ เดี๋ยวแอดไปเบิ่งผลก่อน โอ้ย 7 เป็นตามาอยู่เด้ ลาวพัฒนา 8 แอดนี่ติ สิเป็นตาคืออยู่บ่คะ 8 แอดนี่แหม สิเป็นตาคืออยู่บ่ เอาแคปเอาเลยนะคะ นี่แคปเอาเลยเด้อนะคะ นี่ของอาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญาเน้นให้นะคะ อาจารย์ปัญญาเน้นให้ค่ะ ย้าน FC บ่เห็นนะคะ อุ้ย 2 ไปไสวะ ทำไมช่องเรามันถึงหายคะทุกคนคะ เป็นบ่ ช่องหายบ่คะทุกคน เมื่อคืนนี้ดาวมันออก 224 เนาะ 22407 นะคะ 22407 นะคะ โอ้ย หามัน มีทุกตัวยกเว้นตัวออก เอานี่แคปเอา ข่อยสิไปตัวเก่านี่แหละ มื้อแลงดาวปก เอาแคปเอาเลยนะคะ แอดกลัว FC ไม่เห็นนะคะ ขยายนี่เด้อ โตหนังสือมันน้อยบ่จ้า โตหนังสือมันน้อยบ่ เอาแคปเอาเด้อจ้า สิเบิ่งตัวใดเนาะ 8 แอดเป็นตามาบ่ค่ะ เม็ดเดียวแอดให้ 8 นะคะ งวดนี้นะคะ มันยังอยู่ที่เดิมนะคะ ยังอยู่ที่เดิมเลย เม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวแอดก็ให้ 8 อาจารย์ปัญญาให้ 90 นะคะ ส่วนหลานให้ 47 ไปคนละทิศคนละทางเลยนะคะ ทุกคนนะคะ <laughs> เบิ่งกันเอาเด้อ เบิ่งแยงกันเอาค่ะ หลังหวยออกพุ้นล่ะค่ะ จั่งสิฮู้ค่ะ เบิ่งกันเอาในเด้อค่ะ เก่งแต่หวยแม่ๆ ว่า แอดก็ยังไม่ได้ตอบคอมเมนต์เลยนะคะ เดี๋ยวไปตอบคอมเมนต์ให้จ้ะ เอานี่นะคะ เม็ดเดียวแอดบ่ค่ะ เม็ดเดียวแอด FC ว่าเนาะ จักสิเป็นแนวใดค่ะ ผู้ใดบ่สิหมาน เอาแอดไปนำนี่เด้อ ผู้ใดก็ได้ <laughs> ก็พอได้ลุ้นพอได้โซกันนี่ล่ะค่ะทุกคน เว้าม่วนเว้าหัวไปเด้อค่ะ ผิดพลาดหม่องใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ เอามื้อแลงหมานกันเด้อค่ะ มันสิเป็นตาเบิ้ลบ่จ้ะ เป็นตาเบิ้ลตาหามบ่นะคะ อันนี้นะคะ เป็นตาคือบ่จ้ะ 8 <laughs> เป็นตาบ่คือค่ะ แต่ว่า 8 มันมาหลายงวดแล้วนะคะ เบาๆ นี่เด้อค่ะทุกคน สูตรมันก็ให้แนวนี่ 8 กับ 9 นะคะ สิเป็นตัวใดเนาะมานะคะ ให้ตัวหนึ่งออกตัวหนึ่งนะคะ ก็ยังว่าเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดอัน เอาอยู่บ่แนวทางเล่นทั้งวันเสาร์อาทิตย์นี่แหม ห่วย หาเรื่องอู้แล้วเด้ข่อย แอดก็หาแต่เรื่องอู้ค่ะทุกคน เอาแคปเอาเลยนะคะทุกคนนะคะ หาแต่เรื่องอู้ได้เดี๋ยวนี้ หาแต่เรื่องอู้ เอฟซีว่า เอาอยู่บ่แนวทางนะคะ โอ้ แอดบ่ฝันค่ะ เอฟซีอยากให้แอดฝันบ่ <laughs> ไม่ฝันอะไรเลยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางเสาร์อาทิตย์นะคะ กำลังเฮ็ดอันนี้อยู่ แคปเอาเลยจ้ะทุกคนนะคะ แคปเอาเลย แอดก็ลงให้เนาะ ลองเบิ่งเด้อค่ะ อาจารย์เพิ่นเน้นที่เด็ดให้ค่ะ นี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ให้ดูอีกรอบนะคะ อาจารย์ปัญญานะคะ นี่เนาะ อาจารย์ปัญญาค่ะ เอาแคปเอาค่ะ ที่เด็ดค่ะ จะได้ไม่พลาดนะคะ เพิ่งไลฟ์สดจบนะคะ ไลฟ์สดจบ แอดกะ โอ้ย ค่ะ แต่นอนค่ะ เฝ้าพระอินทร์อยู่ค่ะ เมื่อยหลายค่ะ เมื่อยหลายเนาะ โอ้ย ตาอ่อนซ้อน ฝันว่าได้เงินอยู่ค่ะ <laughs> ฝันว่าได้เงินเป็นล้านคือเขาอยู่ค่ะ เอาฝันว่าถืกหวยไทยเป็นล้านพุ้นเด้ เพิ่นฝันเอาค่ะ เอาอ่อนซ้อนเขาเจ้าเนาะ อันบ่ถืกเฮาก็ฝันเอาแล้วค่ะ โอ้ย ซื้อบาทหนึ่งสิถืกเป็นล้านแนวใดเนาะ สายสามตัว ไอ้เรามันก็สายสามตัวซะด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันกับคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ วันไอ้นี่อย่าลืมมาลุ้นนะคะ วันเสาร์อาทิตย์นะคะ อย่าลืมมาลุ้นเลขรัฐบาลไทยเด้อ จะทยอยปล่อยให้นะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า